เรามาดูบอนสีราคาสูงของน้องนุชกันค่ะ ฝากป้าแก้มไว้สองวันแล้วค่ะ น้องก็ใจจดใจจ่อว่าชื่ออะไร นี่ค่ะเพื่อนๆ บอนสีที่น้องนุชเขาฝากป้าแก้มมาให้เราดู ไอเราดูแล้วก็บอกว่าสวยก็ไม่พอใจ ทำกระเงากระงอด ก็บอกมาสิคะว่าอยากรู้ว่าชื่ออะไร ชื่อบอนสีตุ๊กแกค่ะ เป็นไม้ที่สวยอีกต้นหนึ่ง แต่ที่น้องนุชซื้อแพงไป ไม้ต้นนี้ขนาดนี้ไม่ควรจะถึงร้อยห้าสิบ บอนสีตุ๊กแกเป็นไม้สวย แต่ถ้าช่วงนี้บอนสีราคาถูกก็ต้องซื้อตามราคาท้องตลาดนะคะ น้องนุช รู้แล้วนะคะว่าเป็นบอนสีตุ๊กแก ชอบจริงๆเลยตุ๊กแกเนี่ยซื้อมาสองสามครั้งแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะฝากป้าแก้มไว้นะคะ ถ้าน้องนุชไม่มา เดี๋ยวให้ป้าแก้มเปลี่ยนดิน